สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ภูไทยไลฟ์สไตล์ป๊อปปี้ภูไทยไลฟ์สไตล์นะครับ มาอัปเดตยามหนาวนะฮะ ในหมู่บ้านผมนะฮะ <laughs> นะครับ บรรยากาศนะฮะ เหมือนเดิมเลยฮะ ติดทุ่งนานะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูว่าติดทุ่งนายังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ เปิดไฟยังไงเนี่ย <laughs> เปิดไฟไม่ได้ ไฟติดไหมเนี่ย นะครับ โอเคนะครับ ติดแล้วเนาะไฟ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยมืดมืดเลยนะครับผม อาจจะมืดมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่มืดนะ เมื่อเช้านี้นะครับ ประมาณสิบองศา สิบองศา โอ้โห หนาวจนพูดผิด สิบองศานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้คนทุกคนนะครับ ตอนนี้คือตอนเช้า <laughs> เมื่อเช้านี้ผมคง นอนอยู่ในบ้านนะครับ เพราะหนาว นะครับ ไม่ค่อยได้ ว่าจะถ่ายคลิปก็ไม่ได้ถ่ายนะมันหนาว หนาวเกินนะครับ สิบองศา เลยนะตอนเช้าเมื่อวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ประมาณ ประมาณ เปิด เปิดก่อนเปิด เปิดหน้าจอปลดล็อกก่อน นะฮะประมาณ ตอนนี้คือ ยี่สิบหก องศานะครับ ใน มือถือนะครับ ได้แจ้งนะฮะ <laughs> สิบแปด องศานะครับ โอ้โห อาจจะรีเลย์นิดนึงนะครับ เพิ่งมานะฮะ สิบแปด องศานะครับ ทุกคนดู มันก็หนาวแบบว่า ไม่ไม่หนาวเย็นจนเกินไป นะครับ มันพอ อยู่ได้ <laughs> ไม่ใช่ นะฮะมันพออยู่ได้ครับ ไม่ไม่ได้ว่าหนาวมากมายนะครับ นี่นะฮะ นี่หมู่บ้านผมนะฮะ ติดทุ่งนาจริงๆครับ นี่ ติดทุ่งนาจริงๆนะครับ หนาวจริงๆนะฮะ ไม่ได้แสดงครับ หนาว โอ้โห คือตรงนี้มืดแล้วนะนะครับ มืดแล้วนะครับ จน ต้องลองขอชีวิตนะเมื่อกี้เมื่อวานนี้ก็ เช้านี้ก็เหมือนกัน <laughs> เช้านี้ก็เหมือนกันนะ ไปเป็นเมื่อวานนี้ เมื่อเช้านี้มันก็พออยู่ได้นะครับ พออยู่ได้ครับทุกคน แต่ก็หนาวๆอยู่นะ ไม่ใช่ไม่หนาว เย็นๆ เหมือนว่า แต่มันสิบแปดองศา มันก็พออยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ พามาออกทุ่งนานะครับ เข้าทุ่งนาละ นี่ ดูสภาพอากาศนะ นี่เดี๋ยว ลืมเร่งเสียง นะ นี่ รู้ไหมว่าผมใส่กี่ตัว ประมาณ สามชั้นละ ถ้ามันหนาวอีก <laughs> รวมทั้งผ้าก็หกชั้น เยอะๆนะนะฮะ พามาดูบรรยากาศนะอัปเดต อัปเดตยามหนาว นะครับ โอเคนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ภูไทยนะครับ ไลฟ์สไตล์ นะครับป๊อปปี้ภูไทยไลฟ์สไตล์นะครับคนที่ให้การรับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย